สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตครับเทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้ครับจะเป็นเทมเพลตแบบนี้เลยครับนี่ครับทั้งหมดเองยังสามารถปรับแต่งได้เองครับไฟล์เทมเพลตนี้ครับใช้ในโปรแกรม Premiere Pro ครับแล้วก็ในคลิปนี้ครับผมจะมาเปิดให้ดูครับว่าไฟล์เทมเพลตนี้ใช้งานยังไงนะครับไปดูกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยครับลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเพื่อนๆดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมาที่มุมมุมจอนะขึ้นมาเป็นช่วงๆนะครับเอารหัสทั้งหมดมารวมกันแล้วก็มาแตกไฟล์นะครับได้ไฟล์มาแล้วแตกไฟล์นะครับคลิกขวาแยกไฟล์ลงที่นี่ครับเอารหัสทั้งหมดเนี่ยมาใส่ในนี้กดตกลงเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้เจอไฟล์แบบนี้ไปที่ Premiere Pro นะครับมาที่ Premiere Pro นะครับให้เพื่อนๆเปลี่ยน Workspace ตรงนี้นะครับเป็นกราฟิกคำนี้นะกดเข้าไปเลยเอาไฟล์ที่เราได้มาทั้งหมดนะครับลากมาใส่ในนี้นะครับแล้วก็ทำการเลื่อนหานะครับมันจะชื่อว่า Lower Third นะนี่ครับสี่ไฟล์แบบนี้เลยวิธีการใช้เนี่ยลากลงที่ไทม์ไลน์แบบนี้ลากลงที่ไทม์ไลน์อ่าเดี๋ยวผมจะลากลงทั้งหมดเลยนะความแตกต่างของสี่ไฟล์นี้เนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ความยาวนะครับความยาวนี่ครับดูเลยนี่ความยาวนี่ความยาวสวยงามนะไฟล์นี้กดที่ตัวไฟล์เทมเพลตแต่ละตัวเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้ไฟล์ไหนเนี่ยเราก็กดที่ตัวนั้นแล้วเราก็ปรับแต่งนะสวยงามมากแบบอันนี้แบบแนวโมเดิร์นนะแนวล้ำๆหน่อยนะมาเปลี่ยนข้อความครับตรงนี้ครับเขียนข้อความเนี่ยเพื่อนๆก็เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดความห่างบรรทัดนะครับเปลี่ยนได้นะมันสามารถพิมพ์ได้สองบรรทัดนะแล้วก็สีข้อความตำแหน่งข้อความนี่แล้วก็สีบาร์หนึ่งขีดหนึ่งกับหนึ่งขีดสองเนี่ยก็คือสีพื้นหลังตรงนี้เนี่ยสีพื้นหลังมันเป็นแบบไล่สีนะเปลี่ยนได้แล้วก็สีบาร์สองขีดหนึ่ง สองขีดสอง สองขีดสาม สองขีดสี่เนี่ยก็คือเป็นสีของไอ้ขอบที่เป็นสีสันอยู่ตอนนี้นะเพื่อนๆสามารถจิ้มเปลี่ยนได้เลยแล้วก็ไอ้สีบาร์สามเนี่ยก็คือไอ้บาร์ขอบนอกสุดอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับจะมีเขียนคำว่ามิตินะมันจะเป็นการปรับให้มันดูมีมิติอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากได้เลยเนี่ยเลื่อนไปซ้ายสุดหรือถ้าเกิดอยากได้นิดๆอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยลองปรับกันดูนะมันจะดูแบบดูมีมิติขึ้นอ่ะเออแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นเงาภาพรวมทั้งหมดปรับแต่งเสร็จเรากดที่ motion นะครับทำการเลื่อนไปวางตามตำแหน่งที่ต้องการเนาะสี่ตัวนี้เนี่ยการปรับแต่งเหมือนกันทั้งหมดนะแต่ต่างกันที่ความกว้างของพื้นหลังเราดูข้อความเราเหมาะกับตัวไหนเราก็ใช้ตัวนั้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมปรับแต่งขึ้นมาเล็กน้อยนะลองเพย์ดูนิดเดียวนี่ประมาณนี้มันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยแล้วก็ตอนออกก็จะเป็นอย่างนี้ นี่สวยงามมากมันสามารถยืดหดระยะเวลาได้นะเพื่อนๆก็ลองไปยืดหดดูเอาถ้าเกิดเราอยากได้เร็วได้ช้าไงก็ลองดูนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนช่องของผมนะผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะเพื่อนๆสามารถอุดหนุนไฟล์เทมเพลตของผมได้นะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตของผมนะครับดูวิดีโอแนะนำที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ